สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
พี่ม่อนสวัสดีครับผม
โอ้เป็นไงบ้างโอ้ไปเที่ยวมาเสียงสดใสมากเลยนะ
อ๋อผมสดใสที่ได้เจอพี่ม่อนกับนักลงทุนนะครับไม่เจอนานมาก
ค่ะอู้ปากหมานมากเลยอะหายหายหน้าหายตาไปตั้งแต่สิ้นปีเลยนะ
ครับมีคนเขาบอกว่าตอนผมไม่อยู่ในหุ้นขึ้นดีมากนะครับ
ใช่ใช่
ผมกลับมาวันแรกหุ้นลงเลย
โอ้
นะครับ
คุณกรภัทรกลับมาวันที่8นั่นเองนะฮะ
ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะคุณกรภัทรตลาดหุ้นส่งท้าย
ครับจริงๆก็อย่างที่เราคุยกันนะพี่ม่อนว่าภาพตลาดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมผมเท้าความนิดหนึ่ง มันควรจะเป็นภาพของการกลับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็จริงๆต้นปีเนี่ยผมมี key concern เรื่อง LTF redemption นะผมคิดว่าตลาด เสี่ยงประเด็นนี้นะครับมีเคสเดียวที่ตลาดจะขึ้นได้เลยคือ
ค่ะ
flow ต้องเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือ flow เข้ามาแปลกๆตั้งแต่ช่วงปลายปีแล้วก็ต่อเนื่องตรงนี้เองนะครับเชื่อว่านักลงทุนน่าจะเห็นแล้วแหละนะครับตลาดเลยถูก
ค่ะ
drive ขึ้นมานะครับตรงนี้เองเนี่ยมองต่อไปเนี่ยว่าเซ็ตจะเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมผมคิดเหมือนเดิมนะครับว่าเซ็ตเองเนี่ย จะมีแรลลี่นะครับ peak รอบแรกเนี่ยมีนาเมษานะครับแถวๆ 1,600 1,620 หลายคนจะมองว่ามันไม่เยอะ จากตรงนี้จะชนอยู่แล้วอาจจะชนก่อนด้วยซ้ำไปนะครับก็ ยังคงคิดเหมือนเดิมนะครับว่าเซ็ตไม่ได้ขึ้นไประดับนั้นได้แต่ว่า ตอนนี้เองเนี่ยนะครับตลาดก็อาจจะรอดูสัญญาณเล็กๆวันพรุ่งนี้นะครับช่วงค่ำคืนเนี่ยจะมีแถลงตัวโดนัลด์ทรัมป์นะครับให้จับตาดูสัญญาณการแถลงของเขาก่อนรับตำแหน่งว่า มันมีประเด็นอะไรที่เป็น key concern ต่อเอเชียไหมนะครับถ้ามีประเด็นที่เป็น key concern เนี่ยตลาดอาจจะพักฐานระยะสั้นได้นะครับพักแค่สั้นๆแหละนะครับประมาณ1สัปดาห์ก่อนที่ คุณทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งหลังจากนั้นผมคิดว่าก็จะเป็นแรลลี่อยู่ดีนะครับแต่ถ้าวันพรุ่งนี้เองเนี่ย เขาพูดแล้วนะครับไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรเลยเนี่ยนะครับผมคิดว่าตลาดก็จะเป็นการ sideway นะครับจนถึง sideway up ไปเรื่อยๆนะครับคงเป็นเทรนด์ของการแกว่งตัวขึ้นเพียงแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยนะครับเซ็ตก็ overbought เล็กๆเนี่ยมันจะมีการพักฐานระหว่างทางบ้างนะครับ แนวรับของการพักฐานหลักๆเลยก็ 1,550 นะครับเป็นฐานใหญ่ที่ผมคิดว่า ไม่ควรจะพักหลุดตรงนี้นะครับ ตลาดก็จะเป็นการค่อยๆแกว่งตัวขึ้นเป็นลำดับไปมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ค่อยๆประเมินกันไปนะครับโดยรวมแล้วก็ ภาพของตลาด ช่วงปลาย Q1 ต้น Q2 ยังน่าจะมีสัญญาณเชิงบวกอยู่วันพรุ่งนี้ผมมองตลาดนะครับยังไม่น่าจะไปไกลมากนะผมคิดว่าแนวต้าน 1580 นะครับคิดว่าน่าจะรอดูสัญญาณโนซ้ำนิดหนึ่งแนวรับก็ 1563 1560 กรอบนี้ครับ
1563ใช่ไหมฮะ
ครับผม
กับ1564แล้วหุ้นล่ะคะ
1560 หุ้นก็จริงๆหุ้นที่เป็นธีมเราก็ perform ขึ้นมานะพี่บอลที่เราเน้นพวกปิโตรเคมี IVL นะครับตัว IRPC เนี่ยนะครับสัญญาณ
BB ค่ะอ๋อใช่ใช่เออ
มันเป็นเชิงบวกไปแล้วอย่างที่เราบอกไปว่าจริงๆ Q1 เนี่ย พวกปิโตรเคมีปิโตรเลียมเนี่ยจะ outperform นะครับแต่ว่าเป็นจุดที่ผมคิดว่าปิโตรเลียมขั้นต้นต่างๆเนี่ยเราคงไม่ต้อง add เพิ่มมีอยู่ถือต่อนะครับแล้วก็ถ้าจะเพิ่มเงินหรือซื้อหุ้นเพิ่มเนี่ยนะครับให้เน้นพวกปิโตรเคมีมากกว่า
อะไรนะไม่ได้ยิน
ซึ่งเราก็ชอบ ครับผม
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าคือ ปิโตรเลียมขั้นต้นนะครับพวกปตสผบ้านปูเนี่ยนะครับคงขึ้นนะครับคงขึ้นแหละนะครับตามเทรนด์ราคาน้ำมันโดยรวมนะครับแต่ว่าถ้าซื้อเพิ่มเนี่ยนะครับจะเป็นเก็งกำไรมากกว่านะครับเราจะไม่ซื้อเพื่อการลงทุนแต่ว่าถ้าจะลงทุนจริงๆนะครับให้มาเน้นพวกปิโตรเคมีมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เน้น IVL
IVL อืม
IRPC นะครับ PTTGC พวกตัวเล็กก็จะเป็นพวก PTL อะไรพวกนี้นะครับเก็งกำไรได้ส่วนตัว
อุ๊ย
น้ำตาลของเรานะครับ เรามีการอัปเกรด target price เป็น18 บาทนะครับ BRR ก็ตอนนี้ขึ้นมา 16.8 ทำ all time high ต่อเนื่องนะครับ ส่วนตัวรองก็เป็นตัว KSL BRR ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยใครมีอยู่นะครับ ดูแนวรับ 16.2 กับ 16 บาทไว้นะครับขึ้นมาท่านี้เนี่ยไม่ควรหลุด 16 ละถ้าหลุด เนี่ยผมคิดว่า take profit นะครับแต่ว่าโดยรวมผมคิดว่าจะเป็นการไต่ระดับขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ 18 บาทแฟร์เราเนี่ยน่าจะถึงนะครับ fair value ของปีนี้น่าจะถึงเพราะเทรนราคาน้ำตาลโดยรวมเนี่ย ยังมีสัญญาณเชิงบวกนะครับก็เราคาดว่าฐานกำไร ของปี 2007 ของ BR เองเนี่ยน่าจะมีโอกาสใกล้เคียงนะครับกับที่เราคาดหมายไว้นะครับผม ก็เป็นเรื่องที่คงแนะนำอยู่ ส่วนตัว
ค่ะ
PSTC นะครับที่เป็น base ของ Mid Small Cap เนี่ยจริงๆก็ทำ high แล้วนะครับช่วงที่ผมไม่อยู่ ไปที่ 0.86 นะครับเป็น high ใหม่ของ ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่า หุ้นยังไม่หลุด cash balance นะครับก็เหมือนเดิมพอไม่หลุด cash balance เนี่ยก็เลยมีแรงเทคออกมานะครับ ก็ถูกยืดอายุ cash balance ไปถึงวันที่ 26 นะครับ มกราคมนะครับแต่โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่า พัฒนาการบวกคงเป็นเรื่องตัวโรงไฟฟ้าที่ COD ได้เพิ่มขึ้นนะครับจากปีที่แล้ว 5 เมกะวัตต์ปีนี้เนี่ย เบื้องต้นเราคิดว่าจะขยับขึ้นมาใกล้ๆ 30 เมกะวัตต์นะครับจะทำให้ตัวผลประกอบการ Q4 Q1 นะครับเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับจากการคาดการณ์ของเราก็ หุ้นเองก็แถวๆ80 ตังค์นะครับผมคิดว่าเป็นฐานมั่นนะครับในการ ตั้งรับที่ดีนะครับข้างบนเนี่ยก็ คงค่อยๆแกว่งตัวนะครับไปที่ 0.86 อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็แฟร์เราอยู่ที่1บาท2สตางค์นะครับยังคงน่าจะไปได้ อีกตัวหนึ่งนะพี่ม่อน
ค่ะ
ตัวเพสใช่ไหมครับ
ใช่
จริงช่วงปลายปีเราแนะนำ ภาพว่าจะเป็น turnaround นะครับแล้วก็เป้าเบื้องต้น4บาทเนี่ยน่าจะถึงก็จริงๆถึงแล้วด้วยนะครับในช่วงเมื่อวานนี้กับวันก่อนหน้านะครับที่ไปชนแล้วก็ เริ่มพักตัวลงมานะครับแต่วันนี้คงรอดู คือกลางวันเนี่ยเขามีแถลงข่าวออกมานะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวคงรอดูแถลงความชัดเจนรอบหนึ่งนะครับว่าเพสมีปัจจัยอะไรเข้ามานะครับที่ราคาหุ้นมันปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงแต่โดยรวมผมคิดว่าหลายคนน่าจะได้ take profit เล่นรอบไปแล้วนะครับเพราะว่า
4 บาทได้แล้ว
ใช่4บาทแล้วมันหลุด
อืม
3.8 เดี๋ยวเราต้อง take ออกมาบ้างแล้วแหละนะครับผม
เพชรเขา
ที่มันหลุด 3.8 ครับ
เขาก็พูดถึงนะ DE ลดลง กำไรจะล้างคานขาดทุนสะสมให้ได้ 3,700 ล้าน
แถลงแล้วครับอันนี้ผม
เออมันแถลงไปหมดละ
ยังไม่รู้พอดีผมประชุมช่วงกลางวันนะครับประชุมที่สมาคมวิเคราะห์
เล็งเปิดโครงการอีก10,000 ล้าน โอ้โห ตายตาย
<laughs> เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งเรื่อง detail
มั่นใจปี 60 สามารถทำกำไรได้ โอ้โห
เอ๊ะอันนี้ไม่น่าใช่ประเด็นนี้นะพี่ม่อนมันเหมือนเขาไป
ไม่เมื่อกี้ปินบอกแล้วเรื่องกองทุนอะไรที่เข้ามาลงทุนทำตึกทำอะไรเขาคุณปินแกบอกพี่ไปแล้วเมื่อกี้แต่อัปเดตไอ้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ
ประเด็นเรื่อง การร่วมทุนใช่ใช่อันเนี้ย ใช่ใช่ ครับผม ครับเดี๋ยวรอดูเพิ่มเติมเขาได้แถลงตอนเย็นนี้ครับ
เห็นคุณปินแกพูดไปแล้ว จ้ะจ้ะได้ได้
ครับก็เป็นเล่นรอบไปนะครับตัวอื่นก็ เท่าที่ดูก็ เป็น sideway up ขึ้นมาเกือบหมดนะครับกันกุลก็ 6.20 บาทแล้วจะชนแฟร์ผมแล้วนะครับ6.30 บาท นะครับตัวกันกุลก็น่าจะใกล้เต็มแฟร์ละ ในส่วนตัว fair value มีคำถามไหมพี่ม่อนน่าจะหมดแล้ว
ก็มี หมดแล้วมั้งมีไอ้ซีรีส์
มันเลยเวลาแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันวันหลังกันแล้วกัน
เอช ใช่ใช่ไว้คุณวันหลังเนาะไม่มีแล้วคุณเอส
ครับผมได้ครับผม
อ่ะได้ได้ได้ ขอบคุณนะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็